ลำน้ำจางหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์พระไม้แก่นจันทร์ สินแร่สำคัญถ่านหินดินขาว อาชีพยืนยาวงานแกะสลัก แหล่งประจักษ์ธรรมถ้ำพระสบาย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่ทะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วัดถ้ำพระสบาย แหล่งเรียนรู้ของตำบลนาครัว สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวกชพานมนันชัยครูกศนตำบลนาครัวสกรอำเภอแม่ทะวันนี้เราจะมาแนะนำแหล่งเรียนรู้ของตำบลนาครัวนั่นก็คือวัดถ้ำพระสบายขอเชิญรับชมกันได้เลยค่ะ ถ้ำพระสบายตั้งอยู่ในเขตอำเภอแม่ทะไปประมาณ ห้า กิโลเมตรห่างจากตัวเมืองลำปางไปประมาณ สามสิบ กิโลเมตรซึ่งนับว่าเป็นถ้ำที่สวยงามแห่งหนึ่งในจังหวัดลำปางมีบรรยากาศทางธรรมชาติที่หาพบได้ยาก ถ้ำพระสบายเป็นแหล่งธรรมชาติบนขุนเขาที่ร่มรื่นไปด้วยพันไม้ป่านานาชนิดมีความชุ่มชื้นและเย็นสบายและชมความวิจิตรพิสดารของหินงอกหินย้อยในถ้ำที่สวยงามแบบธรรมชาติ ติดกับลานจอดรถ เราเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์อัฐบริขารหลวงปู่แว่นธนปาโลก่อนเป็นจุดแรก ท่านคือพระผู้มีคุณูปการอย่างมากต่อวัดถ้ำพระสบายแห่งนี้ และหากท่านใดอยากมาปฏิบัติธรรมทางวัดมีหนังสือสำหรับการปฏิบัติธรรมให้ด้วย จากนั้นเราก็เดินไปที่ถ้ำกันต่อ ที่เราเห็นเป็นระเบียงในภาพ คือบริเวณหน้าถ้ำที่ทางวัดจัดไว้รับรองศรัทธาเพื่อที่จะได้มีพื้นที่เรียบๆได้พักกัน ทางเดินเป็นบันไดไม่ชันมากคนแก่เดินได้สบาย เดินขึ้นบันไดไป เราจะพบกับถ้ำเย็น ซึ่งบริเวณภายในจะมีพระศิวลีและพระพุทธรูปให้เราได้กราบไหว้ บรรยากาศภายในถ้ำ จะเย็นสบายสมชื่อถ้ำเย็น ต่อจากถ้ำเย็นจะเป็นลานกว้างบริเวณด้านหน้าถ้ำ เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปและมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราได้เคารพบูชาโดยรอบ ด้านขวาสุดจะมีตู้โครงกระดูกอยู่บอกไว้ตรงนี้ก่อนเผื่อใครขวัญอ่อนมาเจอจะได้ตกใจน้อยลง เดินต่อไปด้านหลังพระพุทธรูปจะเป็นบันไดขึ้นไปสู่ถ้ำเจดีย์สีทองเหลืองอร่ามงามตา แต่ก่อนขึ้นไปแนะนำให้เปิดไฟด้านหน้าพระพุทธรูปก่อนเพื่อเพิ่มแสงสว่างตรงทางเดินและภายในถ้ำจะได้เห็นเจดีย์สีทองได้อย่างชัดเจน และภายในถ้ำจะมีรูปปั้นพญานาคเพื่อให้ทุกท่านสามารถกราบไหว้ขอพรได้ เดินขึ้นบันไดต่อไป จะพบกับกุฏิท่านพ่อลีซึ่งท่านเป็นผู้บุกเบิกวัดถ้ำพระสบายแห่งนี้ทุกท่านสามารถกราบไหว้ขอพรได้ แล้วเดินออกมาข้างกุฏิของท่านพ่อลีจะมีจุดชมวิวที่สามารถชมวิวมุมสูง มองเห็นดอยพระชานที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่ออีกที่ของอำเภอแม่ทะ ออกมาจากถ้ำแล้วเราก็เดินไปทางซ้ายต่อตามทางเดินที่วัดทำไว้ให้เพื่อไปนมัสการองค์พระธาตุเจดีย์ทางเดินค่อนข้างยาวส่วนความสูงพอประมาณคนแก่อาจจะเดินลำบากแต่หากใจแข็งมากพอก็ไม่เป็นปัญหาหยุดหยุดเดินเดินไม่นานก็ถึงแล้วค่ะ องค์พระธาตุเจดีย์สร้างขึ้นจากความศรัทธาของชาวบ้านที่ร่วมแรงรวมใจกัน ซึ่งส่วนนี้ยังเป็นป่ารกทึบผ่านมาอีกหลายปีที่แห่งนี้เปลี่ยนแปลงและสวยงามเป็นอย่างมาก เพราะได้รับการบูรณะใหม่เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา ท่านสามารถชมวิวได้ สามร้อยหกสิบ องศาของตัวอำเภอแม่ทะได้จากจุดนี้แม้จะดูเงียบสงบกว่าที่ไหนๆแต่ยังคงความขลังเอาไว้ได้ไม่เสื่อมคลายจริงๆนมัสการพระธาตุเจดีย์เรียบร้อยแล้วเราก็เดินทางต่อไปยังอีกหนึ่งจุดสำคัญสุดท้ายนั่นก็คือกุฏิใหญ่ซึ่งรัชกาลที่สิบได้เสด็จมาผูกพัทธสีมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ หลังจากที่หลวงปู่แว่นธนปาโลได้มรณภาพ คณะศรัทธาจึงได้สร้างที่บรรจุสังขารานุสรณ์หลวงปู่ไว้ในบริเวณบนเขาเหนือถ้ำพระสบายเพื่อเป็นอนุสรณ์ในคุณความดีที่ท่านได้สร้างไว้ให้คนรุ่นหลัง วัดถ้ำพระสบายนักท่องเที่ยวอาจไม่คึกคักมากนักแต่หากใครชื่นชอบโบราณสถานโบราณวัตถุที่เต็มไปด้วยความขลังในบรรยากาศที่เงียบสงบก็หาเวลาแวะมาเยือนกันได้เลยค่ะ เพราะที่นี่คือเมืองที่ไม่หมุนตามกาลเวลา
แต่เมื่อสองปีที่แล้ว สองปี สองปีครบสองปีใช่ไหมเออ เออใช่ใช่ใช่ หกสี่ใช่อ่าปีโควิดพอดีนะอ่าเริ่ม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 เป็นทางการ ก็ก็อ่าสาเหตุก็ช้านิดนึงเพราะว่าโควิด อ่าทำไม่ได้ตามเป้าเพราะว่า คนที่เข้ามาก็